สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้อยู่ที่ไทรน้อยครับ พามาเล่น พามาชมครับ อู่ศิษย์เจริญการช่างครับ โอ้ คันนี้น่าจะเสร็จก่อนครับเนี่ย สเปคตู้คันนี้ก็หก หกฟุตสี่ปากสามเมตร ตัวเดินสองร้อยครับ เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี ครับ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ วันนี้มาก็ หกโมงแล้วครับ หกโมงเย็นแล้ว ตัวคลายคอครับ โอ้ มี ตัว safety ให้อย่างดี โครงสร้างเป็นสแตนเลส แล้วก็จะมีเหล็กหนาเลยนะ เนี่ย ชอบสไตล์ท่อของเขาครับ ก็โทรมาสอบถามช่างแกแล้วครับ ยังไม่มีรถคันที่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวชมแบบนี้ไปก่อนนะ แม่สามผ่าน ดูงาน คลิปนี้เดี๋ยวพาชมในอู่แล้วกันนะครับ สวยเลยอะ โบคู่ครับ ช่วงล่าง อันนี้ทำสีรองพื้นนะ อยากได้สเปคไหนก็ ลองโทรมาสอบถามดูครับ วันนี้ก็พามาชมที่อู่ครับ โจนัส ศิษย์เจริญการช่าง โอ้ โห ดู ถังน้ำมัน ใหญ่มาก พาชมในอู่เลยครับ ได้ขออนุญาต ช่างแก่แล้ว โอ้ งานยัง ยังไม่เก็บ ยังขนาดนี้สวยขนาดนี้เลยนะ ถ้าเก็บงานนี้สวยกิ๊บเลยครับ ไม่มีที่ติเลยอ่ะ นี่ครับ โหคันนี้สวยมากเลยอ่ะ เอ๊ะทำโอเหรอ ช่างทำโอครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรถตีดินด้วย โอ้ งานนี่โอ้โห สวยจริงครับ คันนี้มีสเปคบอกเลยนะ โอ้ ร้อยเอ็ด ตู้ห้าฟุต ห้าฟุตสิบอ่ะ สวยครับสวย ลองโทรมาสอบถามดูได้ครับ ก็ทางอู่ก็ทำ ทำหลายสเปค อันนี้ทำอะไรครับ
แกะกระดาษครับ
อ๋อ อันนี้เป็นแผนกไหนเนี่ย ทำทำอะไรบ้าง
ช่างสีครับ พ่นสีแล้วก็เชื่อมพวกอะไรพวกอาร์กอนครับ
อืม อ่า อันนี้ตู้ตู้เล็กเหรอ ห้าห้าฟุตสิบเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
เดินดูได้เลยพี่
ใครสนใจก็ติดต่อคอมเมนต์มาได้ครับ ไปครับ เดี๋ยวพาลงไปดู อ่ารถตีดิน ตรงนี้จะขึ้น ขึ้นตัวเดินไอช่วงล่าง ไป แวะมาชมสักหน่อย มาฝนก็ตกด้วยครับ โอ้ ขึ้นทางอุ้ม ไปไปชมรถตีดิน